ตามองให้ดีฮะเรื่องนี้มันยังไม่จบ นะครับท่านอ้นจะกลับมานะครับกลับมาอีกรอบเป็นรอบที่สาม ปลายเดือนกุมภาพันธ์ท่านอ๋องมาด้วยควงท่านอ๋องมาด้วยมาทำบัตรประชาชนคนไทย นะครับส่วนท่านอื่นเนี่ยท่านไม่ประสงค์ที่จะทำบัตรประชาชนคนไทยเพราะไม่ค่อยได้เดินทางมานะครับเรื่องนี้เราคนไทยก็ให้กำลังใจขอให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จประเทศเดินหน้าได้อย่างมั่นคง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของท่านอ้นนะซึ่งก็เกิดข่าวลือสารพัดนะครับเกิดขึ้นโดยเฉพาะมีการวิเคราะห์มองว่าท่านอ้นกำลังจะกลับมาเพื่อแย่งชิงราชบัลลังก์หรือเปล่า
ครอบครัวก็จะได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีกหนหนึ่งนะครับ หวังหน้าว่าอีกไม่นาน มีหลายอย่างที่เราอยากจะทำอยากจะดูที่เมืองไทยแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ใจเรา ต้องการอยากจะอยากจะเติมให้เต็มแต่เวลาก็น้อยเกินไปนะครับก็ตั้งแต่มาที่ประเทศไทยคราวนี้เนี่ยก็ได้ความรักความอบอุ่นจากทุกคนที่ที่เราพบเจอก็จะหลังจากที่ได้จากกันมานานเนี่ยก็ได้ เติมเต็มในหัวใจอีกทีหนึ่งอะไรที่มันเป็นช่องโหว่ในรูของหัวใจก็เติมเข้ามาให้เต็มนะครับก็เป็นความรู้สึกที่ที่ดีเป็นอย่างมาก ผมสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวสำนึกใน พระคุณของประเทศชาติดีใจที่เกิดมาในประเทศไทยคราวนี้ก็ ต้องจากไปอีกแล้วแต่ก็หวังว่า หวังว่าในอนาคตผมกับ น้องๆจากครอบครัวก็จะได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีกหนหนึ่งนะครับ หวังหน้าว่าอีกไม่นานขอช่วงเราไม่อยู่นี้ก็ขอให้ทุกคนช่วยปกป้องรักษาประเทศไทยไว้ ให้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ได้บนความยุติธรรมความเสมอภาค รักกันสามัคคีกัน เราก็หวังว่าจะมาใหม่ในเร็วๆนี้นะครับ
ท่านอ้นเดินทางกลับมายังประเทศไทยสองครั้งนะครับท่านก็บอกว่ายินดีที่เดินทางกลับมาประเทศไทยคิดถึงมาก นะครับซึ่งรอบต่อไปท่านอ้นเนี่ยก็จะเดินทางกลับมายังประเทศไทยประมาณ ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะจะกลับมาประเทศไทยอีกครั้งตอนนี้ท่านอ้นได้บัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคนไทยเรียบร้อยแล้วนะครับจากเดิมมีเขาเรียกว่าทะเบียนบ้านอยู่สนามบินน้ำนะฮะ ซึ่งเป็นบ้านเดิมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบนะครับตอนนี้เป็นหน่วยงานราชการไปแล้วนะครับก็ย้ายทะเบียนบ้านมาที่บ้านของดร.ปราโมทนาครทัพ นะครับได้ ไปถ่ายบัตรประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดือนกุมภาพันธ์ปลายเดือนท่านอ่องก็จะเดินทางมายังประเทศไทย นะครับซึ่งการภารกิจ ที่ท่านอ้นเดินทางมาก็ไปในพื้นที่ต่างๆก็มีคุณหญิงกัลยาโสพลพานิช มีแต่ละท่านให้การต้อนรับนะครับพาไปทำกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็พื้นที่ต่างๆนะครับซึ่งโอกาสดีนะวันนั้นผมก็ไปเจอดร.ปราโมทอีกรอบดร.ปราโมทก็ย้ำว่าเดี๋ยวท่านท่านอ้นมาเราคงจะมีโอกาสได้ สัมภาษณ์พิเศษท่านอ้น นะครับว่าท่านเป็นยังไงรู้สึกอย่างไร นะครับแต่ประเด็นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียมีการปลุกมีการทำความเข้าใจ มีการสร้างความเชื่อ ว่าท่านอ้นเนี่ยต้องการมามีเจตนาเพื่อที่จะมาแย่งชิงราชบัลลังก์นะครับในอนาคต นะครับจากพระองค์ทีผมเรียนหุ้นส่วนก่อนนะไม่จริงไม่ได้เป็นเรื่องจริงอย่าไปเชื่อมีชุดความคิดนี้เกิดขึ้นมานะครับ ประการแรก ใครจะเป็นผู้ครองราชย์คนต่อไป นะครับอยู่ที่พระราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบอันนี้คือสิ่งแรกที่เราต้องรู้นะ ประการที่สองนะครับการที่จะมีพระบรมโอรสาธิราช จะต้องอายุยี่สิบปี นะครับหมายความว่าพระมหากษัตริย์จะเลือกใครอ่ะเราใช้หลักการสืบสันตติวงศ์นะครับหลักมาจากอินเดีย นะครับนั่นหมายความว่าก็อายุยี่สิบปีก่อนคือบรรลุนิติภาวะก่อน พระเจ้าอยู่หัวก็จะตั้ง นะฮะพระบรมโอรสาธิราชนะขึ้นมานะทำหน้าที่เป็น เขาเรียกว่าวังหน้านะครับในการทำหน้าที่ ในการช่วยเหลือประชาชนในการที่จะปกครองประเทศในอนาคตต่อไป นะครับแต่ตอนนี้พระองค์ทียังไม่ถึงอายุยี่สิบปีก็เลยยังไม่มีการตั้งพระบรมโอรสาธิราชนะครับถ้า สมมุตินะสมมุติเฉยๆ พระเจ้าอยู่หัวท่านจะตั้ง นะฮะ ท่านอ้น ท่านอ้นอายุเกินยี่สิบปีแล้วท่านก็สามารถตั้งได้นะครับแต่อยู่ที่ท่านไงแต่ตอนนี้หลักณปัจจุบันเนี่ยทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยกษัตริย์องค์ต่อไปก็คือพระองค์ที นะครับนี่ผมเรียนให้หุ้นส่วนทราบก่อนนะส่วนบอกจะมาแย่งชิงเลยอันนั้นหนังอันนั้นหนังนะฮะอันนั้นหนังไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับท่านอ้นก็ไม่ได้มีเจตนาจะมาแย่งราชบัลลังก์ราชบัลลังก์มันไม่ใช่เป็นหนังอันนี้คือชีวิตจริงนะฮะต้องยอมรับส่วนไกลจะลือผมเห็นเห็นช่อง YouTube บางช่องนะฮะของกลุ่มล้มเจ้าลือสร้างข่าวลือมันอยู่ใต้เตียงผมไม่ฟังเลยพวกนี้มันพูดไปเรื่อยเนาะ พูดไปเรื่อยเป็นวรรคเป็นเวร นะฮะคนไม่รู้ก็ไปฟังไปเชื่อ นะครับก็จนสร้างข่าวลือขึ้นมาแล้วบางคนที่ทำงานใกล้ชิดก็เอามาพูดไปเล่าต่อปากปากต่อปากเนี่ยแล้วก็ย้อนกลับมาที่ผมผมก็ไปหาข้อมูลมาให้ ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันมีเหตุอย่างอื่นและท่านก็มาตามปกติ นะฮะซึ่งก็เป็นประสงค์ของท่านนะและจะเป็นพระราชประสงค์หรือไม่เนี่ยก็คอยดูแล้วกันเดี๋ยวคอยดูแล้วกันปีหกเจ็ดมีคำตอบว่าเป็นพระราชประสงค์ไหมจะเป็นยังไงทำยังไงและจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยปีหกเจ็ด นะครับเราจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นแต่ที่แน่ท่านอ้นได้บัตรประชาชนเรียบร้อยอย่างที่ผมเรียนเขียนบอกมีคนบางท่านบอกว่าไม่จริงเป็นไม่ได้ได้ไปแล้วบัตรประชาชนนะ แล้วก็ เดี๋ยวท่านอ๋องมาอีกท่านอ๋องก็จะได้รับบัตรประชาชนตอนนี้กำลังมีการประสานท่านอ้นกำลังจะเดินอาจจะเดินทางไปยังประเทศหนึ่งอ่ะ นะไปพบกับกษัตริย์อีกประเทศหนึ่งซึ่งระหว่างการประสานงานอยู่ นะครับเดี๋ยวรอเป็นเขาเรียกว่ารอเปิดเผยแล้วกันนะรอท่านเปิดเผยรอท่านพูดเลยกำลังประสานงานอะไรบางประการอยู่ นะครับส่วนเราคนไทยที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ได้แต่ให้กำลังใจ นะฮะเกิดความสามัคคีอันไหนที่เป็นความจริงผมก็มาเล่านะอันไหนที่ไม่เป็นความจริงก็บอกไม่ใช่ความจริง นะครับส่วนที่ปล่อยข่าวลือก็บอกจะไปการแย่งราชบัลลังก์เป็นอย่างนั้นนี่ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะไม่ได้เป็นเรื่องนั้นนะฮะและใครเข้าใจอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้เล็กหรือผู้ใหญ่นะคุณเข้าใจผิดละ นะฮะมันมีเรื่องอย่างอื่น นะฮะเพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของนักโทษเทวดาไปกระทำบางประการนะฮะมันเลยเกิดเหตุการณ์บางประการเกิดขึ้น นะครับแต่ถึงเวลาสุดท้ายมันยืนอยู่บนพื้นฐานของความจริงฮะเพราะบางคนเนี่ย ไปใช้หลักการปฏิวัติฝรั่งเศส นะฮะของมองเซียมาลาปาเต้ ไปยุ ให้ภายในเกิดความแตกแยกกันนะฮะซึ่งเกิดมาแล้วในฝรั่งเศสรัสเซียเนปาล นะครับพม่า เกาหลีนะเกิดแบบนี้เลย สุดท้ายทุกอย่างมันจบละ happy ละไม่มีปัญหาอะไรละ นะครับไอ้พวกที่ไม่รู้ไม่เข้าใจไม่เข้าใจทฤษฎีหลักการแบ่งแยกศัตรู นะฮะมันก็เลยเป็นอย่างนี้ นะครับอย่างไรก็ตามจับตามองให้ดีฮะเรื่องนี้มันยังไม่จบ นะครับท่านอ้นจะกลับมานะครับกลับมาอีกรอบเป็นรอบที่สาม ปลายเดือนกุมภาพันธ์ท่านอ๋องมาด้วยควงท่านอ๋องมาด้วยมาทำบัตรประชาชนคนไทย นะครับส่วนท่านอื่นเนี่ยท่านไม่ประสงค์ที่จะทำบัตรประชาชนคนไทยเพราะไม่ค่อยได้เดินทางมานะครับเรื่องนี้เราคนไทยก็ให้กำลังใจขอให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จประเทศเดินหน้าได้อย่างมั่นคง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอศูนย์เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน